สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกม สรุปประเด็น set วันนี้วันที่ สี่ เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมนิคกิจ นักกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ยังคงเป็นการปรับลงเล็กน้อยนะครับ ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้า จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนะครับ อยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านบาทนะ ถือว่าลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับ เทียบกับค่าเฉลี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เทรดอยู่ประมาณ สี่หมื่น ล้านนะครับ ใน ในส่วนของจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นนะครับ วันนี้มีเพียง สองร้อย บริษัทนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ จำนวนหุ้นที่ปรับลงเนี่ย สามร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัท มาดูในฝั่งของ sector นะครับ ที่หนุนดัชนีนะครับ หลักๆเลยคือกลุ่ม ขนส่งนะครับ นำโดยตัว เอ โอ ที นะ ถัดมาเป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ นำโดยตัว บี เอช ถัดมาจะเป็นกลุ่มพลังงานนะครับ นำโดยตัวปตทสผ กัฟ นะครับ ส่วนกลุ่มที่กดดัชนีนะครับ วันนี้เนี่ย คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ นำโดยตัว เดลต้า ถัดมาเป็นกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ นำโดยตัว พี ที จี ซี นะครับ แล้วก็ในฝั่งของกลุ่มค้าปลีกนะครับ ก็คือตัว บี เจ ซี แล้วก็ Home Pro นะครับ มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ วันนี้เนี่ยกลุ่มที่หนึ่งนะฮะ กลุ่มค้าปลีก ซี พี โอ บวก ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ซี พี Extra บวก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ค่อน ก็ค่อนข้างจะ outperform กว่าตัว SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ตอบรับข่าวนะครับ ในฝั่งของประเด็นเรื่องรัฐบาลเนี่ยนะครับ เดินหน้าในฝั่งของตัว Digital Wallet นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ทางครม.ก็มีการผ่านแผนการคลังระยะปานกลางนะ ซึ่งเป็นการเพิ่มงบขาดดุลนะ ปี ปีหน้านะอีกประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านนะครับ รวมถึงทิศทางดอกเบี้ยนะครับ ที่เป็นขาลงเนี่ยนะครับ อ่า ก็จะเป็นปัจจัยบวกกับกลุ่มนี้นะฮะ บวกในฝั่งของกำลังซื้อ เช่นเดียวกับในส่วนของ อ่า บ้านเรานะครับ เข้าสู่หน้าร้อนนะครับ พอเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ย อากาศร้อนจัดเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าในส่วนของร้านสะดวกซื้อนะครับ เช่นเดียวกับในฝั่งของการจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์นะ ครั้งแรกของ ของบ้านเราเนี่ย ก็เลยเป็นปัจจัยหนุนในฝั่งหุ้นในกลุ่มค้าปลีก อ่า เรายังแนะนำซื้อนะครับ ทั้ง ซี พี Extra และ ซี พี โอ นะครับ ถัดมาจะเป็นในฝั่งของกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ย ปรับลงนะครับ ก็คือโรงไฟฟ้าอย่างเช่น กัฟ นะ วันนี้เนี่ยบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สวัสดิ์บวก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ปรับเพิ่มขึ้นนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการรายงานตัว ไอ เอส เอ็ม Non-Manufacturing นะครับ ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะชะลอลงจากเดือนก่อนหน้านะครับ ประมาณ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางทีมวิจัยเรานะครับ มีการไปทำการศึกษาค่าสหส สหความสัมพันธ์นะครับระหว่างตัว ไอ เอส เอ็ม Non-Manufacturing กับในฝั่งของตัวเลขนะครับตัว พี ซี อี หรือเงินเฟ้อนะครับซึ่งมีค่า correlation เนี่ยนะครับสูงถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะหรือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้า ไอ เอส เอ็ม Non-Manufacturing เนี่ยปรับลงเนี่ยนะครับเงินเฟ้อน่าจะออกมาอ่อนตัวลงนะซึ่งเดี๋ยวเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยนะครับจะมีการประกาศวันที่ สิบ เมษายนนะส่วนตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี เนี่ยจะประกาศช่วงปลายเดือนเมษายนนะเรามองว่ามีโอกาสสูงที่ตัวเลขเดือนนี้นะครับอาจจะเห็นการปรับลงหรือว่ามี downside นะจากที่ตลาดคาด เลยเป็นที่มาทำให้ bond yield เนี่ยนะครับปรับลงนะครับทำให้ในฝั่งของกลุ่มนะครับโรงไฟฟ้ากลุ่มจำนำทะเบียนเนี่ยนะครับก็เห็นแรงหนุนขึ้นมานะครับจากปัจจัยบวกตรงนี้เรายังแนะนำซื้อนะครับในฝั่งของโรงไฟฟ้านะครับเน้นตัวกราฟนะฮะ target price ห้าสิบ บาทนะครับในเชิงเทคนิคนะครับกราฟทางเทคนิคเนี่ยเรามองว่า หุ้นเนี่ยนะครับเป็นการ rebound ขึ้นมานะครับ จุดสำคัญเลยเนี่ยนะครับการ rebound รอบเนี่ยนะครับก็คงต้องรอลุ้นผ่านแนวต้านนะครับและจุดที่เราไม่อยากให้เกิดเนี่ยก็คือถ้าต่ำกว่า สี่สิบสองจุดห้าสอง บาทเนี่ยนะอาจจะเป็นจุดตัดขาดทุนนะครับถัดมานะครับคือกลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับปตท.บวกอีก ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับปตท.สผ.บวกอีก ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับวันนี้ยังคงเป็นกลุ่มที่ขึ้นเด่นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มต้นน้ำเนี่ย แรงหนุนก็คือภาพของราคาน้ำมันดิบนะครับตัว Brent เนี่ยนะครับปรับเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ย Brent เทรดแถวๆแปดสิบเก้าเหรียญนะครับอย่างที่เมื่อวานนี้นะครับเรามาพูดในรายการนะครับว่าภาพของน้ำมันดิบเนี่ยนะครับยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับซึ่งแรงหนุนเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อคืนก็คือที่ประชุม โอเปก Plus นะครับก็มีการขยายการตัดลดกำลังการผลิตนะครับ สองจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันนะซึ่งถือว่า in line กับที่ตลาดคาดซึ่งตลาดเนี่ยก็รับข่าวบวกตรงนี้เข้าไปนะครับเลยเป็นที่มานะครับว่าน้ำมันที่เป็นภาพของการแกว่งขึ้นเนี่ยนะครับหุ้นในกลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับก็เลยมีจิตวิทยาบวกเรายังแนะนำซื้อนะครับตัวปตท.สผ. Target Price หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับแนวต้านสำคัญเนี่ย เราวัดจาก Fibonacci Retracement นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ถัดมานะครับมาดูในฝั่งของกลุ่มโรงแรมนะครับมิ้นท์บวก หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นในกลุ่มที่มีรายได้ในยุโรปเนี่ยนะครับมีปัจจัยบวกนะครับจากเงินเฟ้อของยุโรปนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยออกมาเนี่ยขยายตัวในอัตราที่ลดลงนะครับติดต่อกันสี่เดือนละนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ในฝั่งของแรงกดดันเรื่องการบริโภคในยุโรปลดลงนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนในฝั่งของภาพของเงินเฟ้อของตัวยุโรปเนี่ยพอลงมาใกล้กับกรอบที่วางไว้เนี่ยอาจจะเห็นทาง อี ซี บี หรือทางการกลางยุโรปเนี่ยนะครับอาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับประสานกับเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแรงหนุนก็คือมาจากเทศกาลโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสนะครับเราแนะนำซื้อตัวมินนะครับ target price สี่สิบเอ็ดจุดห้า บาทวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ